ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ DJ FHIW REMIX THAILAND นะครับ วันนี้ก็จะมาทำแสงสีที่สะท้อนกับตัวอักษรนะครับ วิธีการก็ดังนี้เลยครับ แต่ว่าแอปบางแอปเนี่ยจะใช้แอปอื่นนะ บางแอปก็ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะวิธีง่ายๆแต่ว่าแอปอื่นทำได้เลยนะครับ แต่ต้องทำฉากเขียวนะครับ ทีนี้เราจะมาทำใน KineMaster นะครับ ซึ่ง KineMaster นี่ก็มีวิธีที่ง่ายกว่าเดิมนะ ก็คือกดไปที่เดิมนะครับกันเมื่อกี้มีโฆษณานิดหน่อยนะครับ วิธีดังต่อไปนี้นะครับ กดเข้าไปที่รูปภาพนะ ที่แล้วก็เลือกรูปที่ต้องการนะครับ แต่ผมจะเอารูปสีขาวใส่เลยนะ ตามที่ดีเจก็ทำกันนะครับ ต่อไปก็คือการกดเข้าไปที่ตัวอักษรนะครับ ที่อื่นมารบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ไมค์ผมหายนะ ก็เลยต้องใช้ไมค์โทรศัพท์แทนถึงไมค์โทรศัพท์เนี่ยมันจะอยู่ใต้มือของผมพอดีนะครับตามนั้นนะครับ เขียนไปเลยครับ จะเขียนชื่อเพลงหรืออะไรก็ได้ครับแต่ผมเขียนชื่อช่องตัวเองนะ ทีนี้ก็ขยายให้ใหญ่หน่อยครับ กดไปปกติเลยครับจะทำตัวอักษรสีอะไรนะ แต่ว่าที่รู้ต้องเอาสีดำหรือสีอื่นก็ได้ครับ แต่ห้ามเป็นสีขาวนะครับ เพราะสีขาวไม่สามารถทำได้ครับ ปกติเลยนะ DJ FHIW นะตัวใหญ่หน่อยทำความชอบตอนนี้ผมใช้ประจำนะสำหรับในช่องผมเนี่ย ต่อไปกดไปที่มีเดียนะครับ อันด้านบนสุด แล้วก็เลือกแสงสีที่ได้ดาวน์โหลดมานะครับ กดผมเอาแสงสีนี้นะทำให้ขยายใหญ่นะครับตัวนี้ ทีนี้ก็กดไปที่เข้าไปที่แสงสีอีกรอบนึงนะครับ กดไปที่การผสมนะครับ ด้านล่าง อันที่3ถัดจากด้านล่างสุดนะครับ ก็คือกดไปที่หน้าจอครับอันอื่นแสงนุ่มไม่มีอะไรเลยครับ เห็นไหมแสงแข็งสว่างขึ้น อันสว่างขึ้นก็ได้นะ เห็นไหมแต่ว่าที่ผมจะให้ทุกคนในนั้นน่ะก็คือ นี่ครับเอามือลงก็ได้เบือนสีเหมือนเดิมแต่หน้าจอนี่ดีสุดแล้วนะครับ แค่นี้ครับป่านนี้ก็ได้แล้วครับ จะทำให้ตัวอักษรนี่ขยับหรืออะไรก็ได้ครับกับพริบช้าริบหรี่ชีพจรสั่นไหวมาหมดเลยครับ ได้หมดเลยนะวงแหวนลอยเหลือใจเลื่อยเลื้อย ยืดได้หมดเลย เห็นไหมฝนตก หมุนทวนเข็มได้หมดทุกอย่างครับ เดี๋ยวนะ แต่ผมชอบอันนี้ ลอย นะครับ บอกไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมจะบอกแค่วิธีแบบนี้ครับ ง่ายๆเลยครับ แต่ว่าถ้าตัวอักษรอื่นไม่ติดเนี่ย เช่น สมมติแบบนี้ครับ เขียนมั่วๆไปก่อน แล้วก็เอาไปทำ ตรงนี้ เห็นไหมมันไม่ติด นะครับ มันต้องทำไปก่อนแล้วก็ ค่อย เห็นไหม ไม่ติดอะไรเลย ดำแบบปกติเลยครับ มันต้องทำไปก่อนนะครับทำไปก่อนทำตัวอักษรทำเขียนให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไป ใส่ตัวแสงสีนะครับ มันถึงจะได้นะ ครับ นะครับประมาณนี้นะ ฮะ การสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ มาบอกไว้แค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีใน KineMaster นะ